สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta 101 Channel นะคะก่อน Tukta สิไปเข้าเรื่องที่ว่าเป็นหยังสามีคือบ่ยอมคืนลูกให้เขาไป แล้วเป็นหยังปัญหามันจังบ่จบสิ้นเนาะค่ะเนาะถ้าคืนลูกไปปัญหาก็คงสิจบสิ้นก่อนอื่นเดี๋ยว Tukta ก็สิขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ Tukta แล้วก็ Tukta อ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อTukta ก็ดีใจหลายๆค่ะแบบว่าFC เข้ามาคอมเมนต์แล้วเข้ามาแนะนำ Tukta ได้หลายเรื่องแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Tukta ได้หลายเรื่องเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ขอบคุณได้หลายอีหลีค่ะขอบคุณจากใจ Tukta เด้อค่ะเด้อ บางครั้งเฮาก็บ่รู้ว่าการที่เฮาเว้าไป หรือว่าสิ่งที่เฮามาแชร์มันดีหรือบ่ดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า Tukta ก็โชคดีที่มี FC บางท่านหรือว่าหลายๆท่าน เพิ่นก็เข้ามาแนะนำเฮาแล้วเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะบางท่าน Tukta พูดคุยกับเพิ่นคำเว้าของเพิ่นบางคำเว้าเนี่ย Tukta คิดว่าแม่น Tukta เว้ากับแม่เนาะค่ะเนาะนึกว่าแม่นแม่มาปลอบใจ อันบางคอมเมนต์ก็คือเป็นเพื่อนกันนี่ล่ะค่ะ คือ Tukta อ่านทุกคอมเมนต์ Tukta มีความรู้สึกซาบซึ้งใจเด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ Tukta ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถึงสิบ่ได้คอมเมนต์ไว้ Tukta ก็ดีใจหลายเด้อค่ะเด้อถึงสิบ่หลาย ถึงสิบ่หลาย FC สิบ่หลาย แต่ว่า Tukta ก็ดีใจก็ภูมิใจค่ะ ที่เรื่องราวของเฮามันได้ถูกนำออกเสนอ แล้วก็มีคนรับชมเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านอยากคอมเมนต์อีหยังอยากแนะนำอีหยัง Tukta ก็เขียนมาได้เด้อค่ะเด้อแล้วมื้อนี้ Tukta ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ Tukta อยากเอามาแชร์เนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าสิเพิ่นสิเครียดบ่ก็เพิ่นก็ถาม Tukta เข้ามาน่ะค่ะก็เลยสิมาตอบคอมเมนต์นำเนาะค่ะเนาะเพิ่นถามว่าแฟน Tukta นั่นล่ะ เป็นหยังคือบ่เอาลูกไปคืนเขามันสิได้จบๆเนี่ยล่ะค่ะ Tukta ก็ถูกใจหลาย Tukta ก็เลยสิเข้ามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะแฟน Tukta น่ะ Tukta ก็ยอมรับอยู่ว่าเลาเป็นคนนิสัยลื้อรั้นเนาะค่ะเนาะดื้ออีหลีคือบ่ฟังอีหยังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Tukta ก็เลยสิเอามาแชร์ให้ฟังว่า Tukta มีการพูดคุยกับเลาเรื่องนี้บ่เนาะค่ะเนาะเรื่องเอาลูกไปคืนเขาหรือว่าแบ่งลูกกันคนละครึ่งเนาะค่ะเนาะก็มาฟังเลยค่ะ คือ Tukta นะคะคือได้เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนว ที่ตั้งแต่มาอยู่กับเลานี่เนาะค่ะเนาะคือ Tukta ก็สิบ่ไหวเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาครอบครัวเนาะค่ะเนาะ Tukta เคยมีเว้ากับเลาอยู่ว่า เป็นหยังเธอคือบ่เอาลูกไปคืนเขา ไปคืนแม่เขาไปเลย ประมาณนี้เลาก็มีเหตุผลของเลานี่เหตุผลของเลาฟังเด้อค่ะ Tukta อาจสิเว้าบ่ได้หมดทุกเหตุผลเนาะค่ะเนาะก็คือเหตุผลแรกเลาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเลาเอาลูกไปให้เมียเลาเลี้ยง เมียเลาก็สิไปให้แม่เขาเนี่ยดูแลให้ซึ่งเลาบ่อยากให้แม่แฟนดูแลลูกให้เลาประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะแล้วข้อที่สองถ้าเกิดว่าเขาบ่ไปให้แม่เขาก็สิจ้างคนมาดูแลประมาณนี้ เพราะว่าเมียเลาเขาอยากเฮ็ดงาน เขาบ่อยากเบิ่งลูกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะช่วงที่เขาอยู่นำกันน่ะ แฟน Tukta เฮ็ดงานสองจ็อบเขาก็บ่ดูแลลูกก็คือเขาเอาไปฝากไว้กับ daycare หรือว่าเอาไปฝากไว้คนนำคนเลี้ยงดูลูก นั่นล่ะเหตุผลหนึ่งเลาก็เลยบ่อยากให้แฟนเลาเอาลูกคืนแล้วเหตุผลอีกหนึ่งก็คือ ลูกลาวบ่ถืกกันกับพ่อเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ อันนั้นเป็นแค่ลูกชาย ลูกชายบ่ถืกกันกับพ่อเลี้ยง แต่ว่าลูกสาวถืกอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าลาวก็บ่อยากให้ลูกสาวลาวอยู่เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ขอบอกเด้อค่ะว่าพ่อเลี้ยงเขานี่ก็บ่แม่นคนใจร้ายใจดำดอกค่ะ ก็อาจสิเป็นนำลูกชายเฮาประมาณนี้ หมายถึงว่าลูกเลี้ยง Tukta นั่นล่ะค่ะ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ว่าถึงจั่งใดแฟน Tukta ก็บ่อยากให้เขาเอาคืนไป แล้วก็อีกข้อหนึ่ง ลาวบอกว่าเมียลาวเนี่ยก็เคยเข้ารับรักษาบำบัดจิตใจ ลาวบอกว่าเมียลาวเป็นคนหวาดระแวง หวาดผวาหลายๆเรื่อง ซึ่งลาวคิดว่าเมียลาวเป็นโรคจิตประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าลาวก็เคยเข้าไปรักษา หมายถึงว่าเมียลาว เมียเก่าลาวนะคะ เคยเข้าไปรักษาบำบัดจิตใจเรื่องโรคจิตนี่ล่ะค่ะ ลาวก็เลยว่าบ่เหมาะสมที่สิให้ลูกลาวเนี่ยอยู่นำนะคะเนาะ แล้วอีกข้อหนึ่งลาวก็บอกว่า ขนาดทนายฟังแล้วหลายๆเรื่อง ทนายก็ยังให้พวกครอบครัว Tukta ดูแลลูก แล้วอีกอย่างหนึ่งลาวบอกว่าหลักๆ ลาวบอกว่าเมียลาวเนี่ยค่ะบ่สามารถสิปกป้องลูกลาวได้จากพ่อเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ คือแบบว่าเมียลาวเนี่ยสิเป็นคนอ่อนแอ บ่ค่อยเฮ็ดโตเป็นผู้ใหญ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คือเป็นแม่บ่ค่อยอันนี้ คือตามใจลูกทุกอย่าง ตามใจลูกเกินไป ลาวว่าจั่งซี้ อันนี้ข้อนี้ Tukta เห็นนำอยู่ เมียเก่าลาวนี่สิตามใจลูก จนทุกมื้อนี้ลูกก็เสียคนเนาะค่ะเนาะ กับผู้หญิงก็โอเคอยู่ แต่ว่าลูกผู้ชายเนี่ยมีปัญหาหลายกับเรื่องลูกผู้ชาย ลูกเลี้ยงผู้ชายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาถูกตามใจมาแต่เด็กแต่น้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะคือเหตุผลของแฟน Tukta เนาะ Tukta ฟังเหตุผลลาวแล้ว ก็เข้าใจเป็นบางส่วน ก็เห็นใจเป็นบางส่วน แต่ว่านี่คือส่วนของ Tukta เด้อค่ะ เหตุผลส่วนของ Tukta คือ Tukta อยู่กับเด็กน้อยบ่อยประจำ พาเด็กน้อยไปเฮ็ดกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ ไปส่งเขาอยู่โรงเรียน คือหน้าที่ Tukta ทุกอย่างกับเขา ยามคืนก็อยู่กับเขา Tukta เห็นเขาเว้าคิดฮอดพ่อกับคิดฮอดแม่เขา Tukta สงสารเด็กน้อย สำหรับ Tukta เนี่ยค่ะ Tukta เอาจิตใจเด็กน้อยเป็นหลัก ถ้าเด็กน้อยอยากไปอยู่กับแม่ ปล่อยเขาไปอยู่กับแม่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ Tukta กับแฟนก็มีความแตกแยกกัน บ้านแตกหลาย ถ้าเว้าเรื่องนี้บ้านแตกเนี่ย บ้านแตกตลอด แล้ว Tukta ก็บอกลาวไปว่า ถ้าเธอคืนลูกไปหาเขาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิจบ จบลง เธอกับเมียเก่าเธอก็บ่ต้องมาไฟท์ บ่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วฉันกับเธอก็สิได้อยู่กันแบบมีความสุข ก็บ่ต้องทะเลาะ แล้วลูกก็สิบ่ได้มาเศร้าซึม บ่ได้แบบมารับฟังอิหยังมากมายขนาดนี้ ประมาณนี้ มันแบบบ่ดีกับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่คือเหตุผลของ Tukta เด้อ ท่านผู้ชมก็ฟังเหตุผลของสามี Tukta ไปแล้ว นั่นล่ะค่ะ สามี Tukta เนี่ย ลาวบ่ฟังเหตุผลของ Tukta ลาวปรึกษา Tukta หลายเรื่อง แต่ว่าลาวบ่เคยฟังเหตุผลของ Tukta Tukta ก็เลยเสียใจน้อยใจอยู่ว่าเฮาเป็นเมีย แต่ว่าลาวบ่เคยรับฟังเนาะ ถ้าเกิดว่าลาวรับฟังปัญหาที่ Tukta หรือว่าเหตุผลที่ Tukta บอกลาวไป หรือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงสิดีขึ้นแล้วป่านนี้ แล้วมีอีกข้อหนึ่งที่ Tukta เสนอลาวไปว่า คันซั้นให้เธอเอาลูกผู้หญิงคืนเขาไป เฮาเอาลูกชายไว้ เพราะว่าแม่เขาน่ะก็บอกอยู่แล้วว่า เขารับมือลูกชายเขาบ่ได้ นั่นล่ะ Tukta ก็เลยว่า เอาลูกผู้หญิงให้แม่คืน แล้วก็ลูกชายอยู่นำเฮา ลาวก็บอกว่าบ่ได้ เพราะว่าลูกลาวสองคนเนี่ยบ่ถืกกัน คือลาวอยากให้เขามาอยู่นำกัน แบบว่าสร้างความผูกพันพี่กับน้องประมาณนี้ อันนี้อีหลีเด้อค่ะ ลูกเลี้ยง Tukta สองคนน่ะ พี่กับน้องบ่ถืกกันอีหลีค่ะ บ่ถืกกันตั้งแต่ Tukta เริ่มมาอยู่อเมริกา Tukta เห็นเลย เขาสิทะเลาะกันตลอด Tukta ก็บ่รู้ว่าเป็นอีหยังเนาะค่ะเนาะ คือแบบเฮาเห็นความแตกต่างของเด็กน้อยนะว่า เอ้า คือเด็กน้อยเขาบ่ค่อยแบบ คือเด็กน้อยทั่ว นี่แหละค่ะ เหตุผลหนึ่งที่แฟน Tukta ลาวบอกว่า คืออยากให้เขามาอยู่นำกัน แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง แต่ Tukta คิดว่าพี่กับน้องเขาเวลาเขาใหญ่ขึ้นเขาก็คงสิโอเคกันอยู่ดอกเนาะ นั่นล่ะค่ะ สรุปว่าแฟน Tukta เนี่ย ลาวบ่ยอมรับเหตุผลของ Tukta เด้อ ที่ Tukta บอกให้ลาวเอาลูกคืนเขาไป หรือว่าเอาคืนแต่ผู้หญิงซะ เรื่องราวมันสิได้จบ สิได้สิ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า Tukta สิมาเล่าให้ฟังว่า ลาวฟัง Tukta บ่อยๆ เข้าเนี่ย Tukta บอกให้ลาวเด็ดขาดกับเรื่องเมียหลวงลาวเนี่ย ลาวสิเด็ดขาดบ่ แล้วสิได้เอาลูกไปคืนแม่เขาบ่ เดี๋ยวคลิปหน้ามารับฟังต่อไป คลิปนี้ Tukta ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อันถ้าเกิดว่า Tukta เว้าผิดหรือว่าเว้าถูก เว้าวกไปวนมา ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อันนี้ Tukta ก็พยายามปรับปรุงอยู่ค่ะ ปรับปรุงการเว้าการจาของ Tukta อยู่ คือสมองมันสับสนเนาะค่ะเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด สิว่าเจ้าของเป็นเอ๋อก็ได้เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ Tukta ก็ขอคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ